ในเรื่องของวงการบันเทิงจับตาดูนวัตกรรมแห่งการผลิตจะกลับมาคึกคืนในช่วงของปลายปี ในเรื่องของวงการบันเทิงนะครับผมนะ ก็จะต้องจับตาดูนวัตกรรมแห่งการผลิตนะในภาคของผลิตนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมภาพยนตร์อุตสาหกรรม ละครอะไรต่างๆจะกลับมาคึกคืนในช่วงของปลายปี นะครับตรงนี้เนี่ยให้เราเนี่ยเตรียมเตรียมงานเตรียมใจไว้เลยว่างานมาอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของวงการบันเทิงและในวงการศิลปินเนาะ ในวงการศิลปินในวงการของนักแสดงต่างๆจับตาดูนิดนึงต้องเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของน่าเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของผู้อาวุโสทั้งหลายและก็ ศิลปินที่มีชื่อเสียงในการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือ ล้มหายตายจากต้องดูแลผู้สูงอายุสักนิดหนึ่ง นะครับ เพราะว่าในช่วงของปลายปีเช่นกันนะครับผมนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะในเรื่องของการพลัดพรากจากกันไป นะครับอันนี้ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับ